ตอนที่ 2099 ชื่อตอนว่า หยกวิญญาณหยิน9สี พรึบพรึบเมื่อหยกวิญญาณหยินสัมผัสกับหน้าผากของสตรีทั้งสองมันก็ทะลุผ่านเข้าไปภายใต้ความเร็วที่น่าอัศจรรย์ทั้งหูนิ้วและจักรพรรดินีร่างกายสั่นสะท้านเรือนร่างของพวกนางเริ่มส่องแสงสลัวออกมาพร้อมกับตราประทับแห่งเต๋ามากมายทุกคนที่มองดูอยู่อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าหยกวิญญาณหยินของพวกนางเป็นหยกขั้นใดกันแน่หากอ้างอิงตามระดับความลึกของทะเลสาบ ระดับหยกวิญญาณหยินจะแบ่งออกเป็น10ขั้นโดยปกติแล้วหยกวิญญาณหยินขั้น5ขึ้นไปนั้นจะอยู่ในระดับความลึกที่มีแต่ราชาขึ้นไปเท่านั้นที่จะสามารถกระตุ้นได้ พวกนางเป็นระดับจักรพรรดิแนวหน้าเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนานก่อนหน้านี้ต่อให้พวกนางกระตุ้นหยกวิญญาณไม่สำเร็จหลายครั้งพวกนางก็น่าจะยังได้ครอบครองหยกวิญญาณหยินที่ล้ำค่าอยู่ดีข้าเดาว่าน่าจะเป็นหยกวิญญาณหยิน9ดารา ถูกของเจ้าหยกวิญญาณหยินขั้น10นั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะงั้นก็น่าจะอยู่ใน9ดาราหรือไม่ก็8ดาราข้าว่าสมควรจะเป็น8ดาราเพราะเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนานนั้นพวกนางน่าจะกระตุ้นหยกวิญญาณหยิน9ดาราไม่สำเร็จจึงได้เปลี่ยนมาเป็นเลือกหยก8ดาราทุกคนรู้สึกสงสัยและไม่ได้คิดอะไรกับสตรีทั้งสองในแง่ดี แต่ที่ทุกคนไม่รู้ก็คือสตรีสองคนนี้มีนิสัยเหมือนกับหลิงฮั่นที่ต้องการความสมบูรณ์แบบที่สุดแน่นอนว่าพวกนางจะต้องค้นหาหยกวิญญาณหยินที่เหมาะสมกับขีดจำกัดของพวกนางซึ่งหลังจากพยายามกระตุ้นหยกวิญญาณหยินก้อนเดิมมากกว่า 5,000 ปีสุดท้ายพวกนางก็ทำได้สำเร็จสตรีทั้งสองยังคงไม่เคลื่อนไหวแต่ ทำการแยกวิญญาณของตนเองเข้าไปยังหยกวิญญาณหยินเพื่อสร้างร่างวิญญาณที่สองกระบวนการนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วเพียงแค่3วันทั้งสองก็สร้างร่างวิญญาณร่างที่สองได้สำเร็จและทันสายฟ้าสวรรค์ก็เริ่มก่อตัวขึ้นเหนือศีรษะโดยปกติแล้วทันสายฟ้าสวรรค์นั้นจะมีตาไม่จู่โจมคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องไปด้วยแต่ทว่าอำนาจของทันสายฟ้าสวรรค์ของสตรีทั้งสองนั้นรุนแรงเกินไป ต่อให้ถูกลูกหลงเพียงเล็กน้อยก็อาจจะรับบาดเจ็บสาหัสได้ทุกคนรอบข้างจึงต้องรีบแผ่นหนีออกห่างให้ได้มากที่สุดยังดีที่สตรีทั้งสองไม่ต้องการรบกวนหลิงฮั่นพวกนางจึงเหินร่างออกจากหุบเขาไปเพื่อที่จะรับทันสายฟ้าสวรรค์ไม่เช่นนั้นแล้วผู้คนมากมายก็คงจะหลบหนีออกไปได้ไม่ทันเวลา อีกครึ่งวันต่อมาทันสายฟ้าสวรรค์ก็สลายหายไป นั่นหมายความว่าสตรีทั้งสองบรรลุระดับตัดวิญญาณหยินสำเร็จแล้วทั้งคู่ทั้งสองคนนั้นแต่เดิมก็ทรงพลังและแข็งแกร่งมากอยู่แล้วตอนนี้เมื่อระดับพลังมีการพัฒนาพลังต่อสู้ของพวกนางจึงยกระดับขึ้นไปอีกขั้นอย่างน่าสะพรึงทางด้านของหลิงฮั่นเขายังคงนั่งนิ่งและปะทะกับราชาหยกวิญญาณหยินอยู่เหมือนเดิม 5,000 ปีที่ผ่านมาแม้จะยังไม่มีพัฒนาการอะไรมากนักแต่หลิงฮั่นก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะเขารู้ว่าระหว่างเขากับจี้คงอู่หมิงนั้นยังมีความต่างชั้นกันอยู่ก่อนหน้านี้อีกฝ่ายสามารถเสมอกับเขาได้ทั้งที่เขาก็ยังไม่มีร่างวิญญาณคอยช่วยเหลือถ้าเกิดจี้คงอู่หมิงอยู่ในสภาพที่พร้อมรบจริงๆแล้วก็อีกฝ่ายคงจะไร้เทียมทานเหนือใครเพราะเหตุนี้หลิงฮั่นจึงต้องทำให้ทุกขั้นพลังของเขานั้นบรรลุในจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุด อันดับแรกคือร่างวิญญาณของเขาจะต้องถูกสร้างขึ้นอย่างทรงพลังที่สุดและอันดับที่สองเขาจำเป็นต้องได้แก่นกำเนิดสวรรค์และโลกมาครอบครองเพื่อที่พลังทำลายล้างของแก่นพลังมหาพินาศจะได้ยกระดับขึ้นสูงไปอีกถ้าหาก 5,000 ปียังไม่สำเร็จก็แค่พยายามต่อไปอีก 5,000 ปีหรืออีก 10,000 ปีในชีวิตนี้เขาจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ตนเองกลับมารู้สึกเสียดายทีหลังอย่างเด็ดขาด 6,000 ปี 7,000 ปี 8,000 ปีวันเวลาผ่านไปจนผู้คนในหุบเขาวิญญาณหยินเปลี่ยนไปมากหน้าหลายตาแต่ตำนานที่หลิงฮั่นกำลังนั่งอยู่ริมขอบทะเลสาบก็ยังแพร่งพรายออกไปอย่างต่อเนื่อง 9,000 ปีหลิงฮั่นยังคงทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆไปมาเหมือนทุกวันคือการใช้สัมผัสสวรรค์กระแทกใส่หยกวิญญาณหยินในขณะที่เขากำลังมึนงงอยู่นั่นเองจู่ๆสัมผัสสวรรค์ของเขาก็ผ่านเข้าไปได้อย่างไม่คาดฝันทะลุเข้าไปด้านในหยกวิญญาณหยินแล้วเขายังไม่รู้ตัวในทันทีแต่เพิ่งมาตกตะลึงเมื่อตอนที่เขากำลังจะดึงสัมผัสสวรรค์ของตัวเขาเองนั้นกลับมาเพื่อกระแทกเข้าไปใหม่สำเร็จแล้วเขาทำสำเร็จแล้วจริงๆหลิงฮั่นควบคุมสัมผัสสวรรค์พรึบหยกวิญญาณหยินลอยขึ้นมาเหนือผิวทะเลสาบด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ในพริบตาต่อมามันก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นแสงที่พุ่งทะยานออกจากทะเลสาบตรงไปยังหน้าผากของหลิงฮั่นพระเจ้านั่นมันหยกวิญญาณหยินจริงๆหรือทำไมมันถึงได้ใหญ่โตขนาดนั้นล่ะขนาดของมันใหญ่กว่าหยกของข้าอย่างน้อย10 เท่า10อะไรกันข้าว่า20 เท่ายังไม่เกินเลยไปด้วยซ้ำคลื่นแสง9สี เรื่องแบบนี้เป็นไปได้อย่างไรกัน นั่นสิ ไม่ใช่ว่าหยกวิญญาณหยินสมควรจะมีแค่สีเดียวหรอกหรือ ผู้คนในหุบเขากุมหัวแล้วอุทานออกมา หยกวิญญาณหยินที่หลิงฮั่นกระตุ้นขึ้นมาได้ทำลายสามัญสำนึกของพวกเขาโดยสิ้นเชิง หยกวิญญาณหยินเข้าไปยังห้วงจิตวิญญาณของหลิงฮั่น ซึ่งหลิงฮั่นก็ไม่ลังเล ที่จะชี้นำวารีพลังหยินเร้นลับ เข้าไปยังหยกวิญญาณหยินก้อนนี้ หลังจากผ่านไปอีก3 วัน ร่างของหลิงฮั่นก็สั่นสะท้าน และร่างแยกร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ร่างนี้คือร่างวิญญาณ ร่างที่สองของเขา หรืออีกอย่างเรียกว่า วิญญาณวารีพลังหยินเร้นลับ หมู่เมฆสีดำรวมตัวกันบนท้องฟ้า เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าทันสายฟ้าสวรรค์กำลังจะเริ่มขึ้น หลิงฮั่นคำรามเสียงดังและพุ่งทะยานร่างออกจากหุบเขา นั่นก็เพราะทันสายฟ้าสวรรค์ของเขาจะต้องมีพลังทำลายที่น่าสะพรึงกลัวเป็นแน่ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ หลังจากที่ออกจากหุบเขา คลื่นอสนีบาตก็ผ่าลงมาราวกับมังกรสวรรค์ ขนาดใหญ่กำลังต้องการจะเอาชีวิตเขา ครั้งนี้หลิงฮั่นไม่ได้สลายกายหยาบของตนเอง เพราะยิ่งระดับพลังสูงขึ้นเท่าไหร่ กายหยาบของเขาก็ยิ่งทนทานขึ้น จนยากจะสลายได้ นอกจากนั้นการขัดเกลาด้วยทันสายฟ้าสวรรค์ก็แทบจะไม่มีผลแล้วเช่นกัน เจ้าสามารถขัดเกลากายหยาบด้วยแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกได้ จู่ๆหอคอยน้อยก็เอ่ยขึ้นมา หลิงฮั่นคุ้นชินกับนิสัยชอบพูดเรื่องสำคัญทีหลังของหอคอยน้อยมานานแล้ว เขาจึงไม่ประหลาดใจอะไรและกล่าวตอบ ข้ามีแก่นกำเนิดสวรรค์และปัตตภีเพียง4ชนิดเท่านั้น มันสามารถใช้ขัดเกลาได้หรือไม่ อำนาจแห่งกฎเกณฑ์ปัตตภีคือพลังที่ป้องกันที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะงั้นหากเจ้าต้องการบรรลุกายหยาบที่ไร้เทียมทานที่สุด เจ้าต้องหาแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกพิภพมาครองให้ได้ หอคอยน้อยกล่าว หลิงฮั่นพยักหน้า ตอนนี้แก่นกำเนิดสวรรค์และโลกของเขาที่เขาต้องการมากที่สุด คือแก่นกำเนิดสวรรค์และปัตตภีพิภพจริงๆ ไม่ว่าจะขัดเกลากายหยาบหรือเพื่อเสริมพลังของแก่นพลังมหาพินาศ เป็นเพราะเขากำลังครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่ในหัวนั่นเอง เขาจึงไม่รับมือกับทันสายฟ้าสวรรค์อย่างเหม่อลอย หมัดที่ปล่อยออกไปอย่างลวกๆของเขา ส่งผลให้อสนีบาตหลายสายสาดกระจายไปทั่วทิศทาง มีเสียงร้องใครบางคนดังขึ้น เจ้าของเสียงคือคนที่ถูกอสนีบาตที่หลิงฮั่นปัดทิ้งไปอย่างบังเอิญ ร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด เจ้าคนบัดซบ นี่เจ้าไม่มีหูไม่มีตาหรืออย่างไร สตรีที่งดงามผู้หนึ่งขมวดคิ้วมองไปยังหลิงฮั่นอย่างเกรี้ยวกราด เมื่อครู่ถือว่าโชคดีที่นางถูกเศษเสี้ยวอสนีบาตโจมตีใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่อย่างนั้นด้วยพลังบ่มเพาะระดับ3นิพพาน นางคงถูกแผดเผาเป็นขี้เถ้าไปแล้ว หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว ข้าผิดไปแล้ว เอาไว้หลังจากที่สิ้นสุดทางสายฟ้าสวรรค์ข้าจะขอโทษเจ้าอีกครั้ง ตอนที่ 2100 ชื่อตอนว่าลูกสะใภ้ในอนาคต การฝ่าฟันทันสายฟ้าสวรรค์เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยสำหรับหลิงฮัน หลังจากเวลาผ่านไปเพียงแค่1วัน เมฆสีดำบนท้องฟ้าก็แยกตัวจากกัน และท้องฟ้าสดใสก็หวนกลับคืนมา ทันสายฟ้าสวรรค์ที่หายไปย่อมหมายถึงว่าหลิงฮั่นได้ยกระดับขึ้นเป็นผู้ฝึกตนระดับตัดวิญญาณหยินได้สำเร็จแล้ว เจ้าคนบัดซบ เจ้าจะชดใช้ให้ข้าอย่างไร หญิงสาวที่งดงามและดูสดใสส่งเสียงตะโกน นางไม่ได้หวาดกลัวเพียงเพราะว่าหลิงฮั่นเป็นผู้ฝึกตนระดับตัดวิญญาณหยิน ส่วนนางเป็นเพียงแค่ผู้ฝึกตนระดับ3นิพพาน หลิงฮั่นจักรพรรดินีหูนิ่วและธิดาโรเคลื่อนที่เข้ามาพร้อมกัน ส่วนทางด้านของเสี่ยวกู่นั้น มันยังคงมีท่าทีงุ่มง่ามเหมือนเคย กล่าวได้ว่าสำหรับมันแล้ว ต่อให้ระยะเวลาผ่านไป 9,000 ปี หรือ 9,000 ล้านปี ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหล่าพี่สาวแสนสวย หญิงสาวที่งดงามและสดใสดวงตาส่องประกายขึ้นมาทันที และจ้องมองไปยังพวกจักรพรรดินี นางลืมทวงคืนความยุติธรรมจากหลิงฮั่นที่ทำให้นางได้รับลูกหลงจากทันสายฟ้าสวรรค์ไปแล้วอย่างสิ้นเชิง สตรีผู้นี้เป็นใครกัน ธิดาโรเอ่ยถามด้วยความสงสัย บุรุษผู้นี้ช่างเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเสียจริง แค่เพิ่งฝ่าฟันทันสายฟ้าสวรรค์สำเร็จก็สามารถล่อลวงสตรีให้ติดกับได้ช่างน่ารังเกียจนัก ทำไมเจ้าถึงไม่มาล่อลวงข้าบ้าง พี่สาวแสนสวย ชื่อของข้าคือเฉินซวงซวง หญิงสาวที่งดงามและสดใสมีท่าทีกระฉับกระเฉงขึ้นมาทันที นางมองไปยังธิดาโรด้วยแววตาหลงไหล พี่สาว ข้าขอจับมือท่านสักหน่อยได้หรือไม่ เมื่อเห็นท่าทีที่ดูโรคจิตของหญิงสาวตรงหน้า พวกจักรพรรดินีต่างพากันตกตะลึง หากเด็กสาวผู้นี้ไม่ใช่สตรีจริงๆแล้วก็ พวกนางคงคิดว่าอีกฝ่ายเป็นบุรุษที่แสร้งปลอมตัวเป็นสตรี และตั้งใจจะมาลวนลามพวกนางอย่างแน่นอน เฉินซวงซวงมองไปยังธิดาโรด้วยสายตาอ้อนวอน ราวกับลูกสุนัข ราวกับว่าถ้าหากธิดาโรส่ายหัวปฏิเสธแล้วก็ น้ำตาของนางก็จะไหลพรากออกมาทันที ในอีกด้านหนึ่งพอเสี่ยวกู่เห็นผู้มาใหม่ นิสัยที่ชื่นชอบการเลียนแบบของมันก็ถูกกระตุ้นขึ้นมา มันเองก็ใช้สายตาอ้อนวอนมองไปยังธิดาโร พี่สาวแสนสวย ชื่อของข้าคือเฉินซวงซวง ไม่ธิดาโรกระทืบเท้าอย่างรุนแรง ถึงแม้ว่าเสี่ยวกู่จะมีรูปลักษณ์เหมือนกับหลิงฮั่นไม่ผิดเพี้ยน และมีร่างจิกเป็นแค่แท่งกระดูก แต่นางจะยอมให้บุรุษผู้อื่นมาจับมือได้อย่างไร เรื่องแบบนั้นไม่มีทางอย่างแน่นอน พี่สาว เฉินซวงซวงกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นพี่สาว ความสนใจในการเลียนแบบของเสี่ยวกู่เองก็ไม่ได้ลดน้อยลง เฉินซวงซวงอดไม่ได้ที่จะเกรี้ยวกราด ทั้งหมดเป็นเพราะบุรุษผู้นี้แทรกแซงเข้ามายุ่มย่ามทำให้พี่สาวแสนสวยไม่ยอมให้นางจับมือ สาวน้อย กล่าวมา เจ้าต้องการที่ข้าชดใช้อย่างไร หลิงฮั่นเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ใครเป็นสาวน้อยกัน เฉินซวงซวงนำมือทั้งสองข้างเท้าเอว นี่เป็นโอกาสที่ดีที่นางจะได้ระบายความโกรธลงไปยังหลิงฮั่นเสียเลย อายุของข้านั้นมากกว่าเจ้าไม่รู้กี่เท่ารู้หรือเปล่า เป็นอย่างที่นางว่าจริงๆ เพลิงแห่งชีวิตของนางแผดเผามาแล้วเป็นเวลาหลายล้านปี นั่นหมายความว่านางมีอายุมากกว่าหลิงฮั่น เพียงแต่นางไม่ได้มีอายุมากกว่าแค่หลิงฮั่นเท่านั้น อายุของนางเองก็มากกว่าจักรพรรดินีและธิดาโหรด้วย แต่นางก็ยังเรียกพวกธิดาโหรว่าพี่สาวอย่างไม่น่าอาย หลิงฮั่นยักไหล่ให้ข้าชดใช้ด้วยศิลาดวงดาวเป็นอย่างไร ไม่ เฉินซวงซวงส่ายหน้าและยื่นถุงสมุนไพรออกมา ข้าได้รับภารกิจจากนิกายให้มาที่นี่ เพื่อรวบรวมเห็ดกัญชงเมคา แต่ทว่าในขณะที่อีกแค่อึดใจเดียว ภารกิจของข้าก็จะสำเร็จ ลูกหลงจากทันสายฟ้าสวรรค์ของเจ้า กลับทำให้เห็ดกัญชงเมคาในถุงของข้าไม่เหลือซากแม้แต่ต้นเดียว ข้าต้องการให้เจ้าชดใช้ด้วยเห็ดกัญชงเมคา หลิงฮั่นมองไปยังสตรีทั้งสามและจักรพรรดินีก็เป็นคนกล่าวออกมา ชดใช้ให้นางด้วยศิลาดวงดาวก็พอ ด้วยนิสัยที่หยิ่งทะนงของนาง การที่ยอมจ่ายศิลาดวงดาวเพื่อชดใช้ก็ถือว่าเป็นความเมตตามากพอแล้ว แค่สังหารนางไปเลยก็สิ้นเรื่อง นิสัยโหดเหี้ยมของหูนิ้วนั้นถูกเผยออกมาอย่างไม่ปกปิด นางชื่นชอบที่จะขู่ให้ผู้คนหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่บางครั้งก็บอกไม่ได้จริงๆว่านางแค่อยากจะขู่เล่นๆ หรืออยากจะสังหารจริงๆ ธิดาโหรกำลังจะเอ่ยปากเสนอความคิดเห็น แต่นางก็เห็นมือของหลิงฮั่นยกขึ้นมาเสียก่อน ความคิดเห็นของเจ้าไม่จำเป็น บัดซบ ธิดาโหรเกรี้ยวกราด บุรุษผู้นี้ช่างน่าโมโหยิ่งนัก นางอยากจะกัดเขาให้ตายสักหมื่นรอบจริงๆ พี่สาวบุรุษผู้นี้ไม่เอาใจใส่ท่านเลยแม้แต่น้อย ท่านควรรีบออกห่างจากเขาโดยเร็ว เฉินซวงซวงฉวยโอกาสยุยง เอาเถอะ พวกเราจะช่วยเจ้าเก็บรวบรวมเห็ดกัญชงเมคาใหม่ก็แล้วกัน หลิงฮันกล่าว อย่าให้พูดจาชวนให้เข้าใจผิดเช่นนั้น นี่เป็นสิ่งที่เจ้าต้องทำเพื่อชดใช้แก่ข้ามาตั้งแต่ต้นแล้ว เฉินซวงซวงเป็นสตรีที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างแท้จริง งั้นก็ไปกันได้แล้ว พวกเขาเริ่มเดินตระเวนไปทั่วป่าม่านทมิฬ ถึงแม้เห็ดเมคากัญชงจะเป็นสมุนไพรเฉพาะของสถานที่แห่งนี้ แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถพบเจอได้ทุกที่ นอกจากนั้นยังมีผู้คนมากมายที่กำลังเก็บสมุนไพรอยู่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นการจะเก็บรวบรวมสมุนไพรให้ครบ จึงจำเป็นต้องใช้เวลาเล็กน้อย แม่นางเฉินไม่ทราบว่าเจ้ามาจากขุมอำนาจใดอย่างนั้นหรือ ในเมื่อระหว่างเดินหากลุ่มของพวกนางก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ธิดาโหรก็เริ่มบทสนทนากับเฉินซวงซวง พี่สาวข้ามาจากตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ เฉินซวงซวงรีบตอบกลับในทันทีฮะ หลิงฮั่นชะงักก่อนจะหันหน้าไปเอ่ยถาม เจ้ามาจากตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์งั้นหรอ อะไรกัน เจ้ากลัวอย่างนั้นหรือ เฉินซวงซวงมีท่าทีภาคภูมิใจ ตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เป็นขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ขั้น8แม้จะเป็นทั่วทั้งดินแดนแห่งเซียนก็กล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในขุมอำนาจที่ทรงพลังที่สุด หลิงฮั่นรู้สึกตื่นเต้น ถ้าเช่นนั้น เจ้ารู้จักคนที่ชื่อหลิงเจี้ยนเสวียนหรือไม่ บุตรคนสำคัญของเขาถูกส่งไปยังตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือสิ่งที่หูนิ่วเคยบอกเขา อะไร เจ้ารู้จักศิษย์น้องหลิงได้ยังไง เฉินซงซวงเอ็นหัวมองไปยังหลิงฮั่น โอ้ ข้าเข้าใจแล้ว เจ้ารู้สินะว่าศิษย์น้องหลิงเพิ่งได้เลื่อนขั้นเป็นศิษย์หลักแล้ว เจ้าอยากเป็นผู้ติดตามของเขาหรอ เป็นผู้ติดตามของบุตรตัวเองอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะเผยสีหน้าประหลาด เจ้านี่ช่างมีจินตนาการที่ล้ำเลิศจริงๆ จะอย่างไรเฉินซวงซวงก็คิดว่าสิ่งที่นางคาดเดานั้นถูกต้อง นางจึงเป่าประกาศออกมาอย่างภาคภูมิใจ ถ้าอย่างนั้นข้าขอแนะนำให้เจ้าพยายามทำให้ข้ารู้สึกพอใจเอาไว้แล้วกัน เพราะศิษย์น้องหลิงคนนั้นเชื่อฟังข้าทุกอย่าง อย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นกล่าวไปอย่างไม่สนใจก่อนจะเหลือบสายตาไปยังจักรพรรดินี จักรพรรดินีเมื่อเห็นสัญญาณจากหลิงฮั่น นางก็ก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวแล้วกล่าวออกมา ไหนเจ้าเล่าเรื่องของเจ้ากับหลิงเจี้ยนเสวียนให้ฟังที ท่าทางของเฉินซวงซวงกลายเป็นกระอักกระอ่วนทันที นางชื่นชอบสตรีที่งดงาม ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่านางมีความรักในสตรีเพศเดียวกัน แต่นางชื่นชอบที่จะได้มองในสิ่งที่สวยๆงามๆ และสตรีที่งดงามก็เป็นหนึ่งในนั้น เพียงแต่ว่าจักรพรรดินีกับหัวนิ้วนั้น งดงามเกินไปจนทำให้นางรู้สึกกดดัน จึงทำได้เพียงแอบชำเลืองมองอยู่ห่างๆ โดยไม่กล้าเอ่ยปากเริ่มบทสนทนาก่อน ดังนั้นตอนนี้เมื่อจักรพรรดินีเป็นฝ่ายทักถามนางก่อน หัวใจของนางจึงเต้นรัวๆอย่างบ้าคลั่ง จนแทบจะทำให้นางหมดสติ ด้วยการที่นางแน่นิ่งไปอย่างนั้นจักรพรรดินีจึงเอ่ยถามคำถามซ้ำ จนนางได้สติกลับคืนมา และเล่าเรื่องราวระหว่างนางกับหลิงเจี้ยนเสวียนออกไป โอ้ เมื่อหลิงฮั่นและคนอื่นๆได้ยินเรื่องราว ก็เข้าใจทันทีว่าแท้จริงแล้วหลิงเจี้ยนเสวียนชื่นชอบในตัวศิษย์พี่สาวของตัวเอง แต่เป็นเพราะว่าเฉินซงซวงงุ่มง่ามเกินไปทำให้ไม่ตระหนักรับรู้ความรู้สึกที่หลิงเจี้ยนเสวียนมีต่อตนเอง จากเรื่องราวนี้สายตาของหลิงฮั่นมองไปยังเฉินซวงซวงจึงเปลี่ยนไป เนื่องจากฝ่ายคือลูกสะใภ้ในอนาคต หยุดเลยนะ สายตาแปลกประหลาดเช่นนั้นมันอะไรกัน เฉินซวงซวงรู้สึกหวาดผวาขึ้นมาทันทีข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนนะ ว่าอย่าคิดอะไรเกินเลยกับข้าเด็ดขาด เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ทำไมล่ะ หลิงฮั่นถามด้วยรอยยิ้ม หรือนั่นเป็นเพราะศิษย์น้องหลิงของเจ้า ฮะ แม้คนที่ชื่นชอบข้าจะมีไม่ถึงหมื่นคนแต่อย่างน้อยก็ต้องมีหลัก8,000ข้าแค่ไม่ชอบบุรุษเช่นเจ้าก็เท่านั้น เฉินซวงซวงเผยสีหน้าเหยียดหยาม บุรุษผู้นี้ช่างน่ารังเกียจนักที่ครอบครองพี่สาวแสนงามถึง3คน นางรู้สึกอิจฉาเป็นอย่างมากจึงไม่มีความชื่นชอบต่อหลิงฮั่นเลยแม้แต่น้อย หลิงฮั่นหัวเราะลั่น ถึงแม้ลูกสะใภ้คนนี้จะดูหัวทื่อไปบ้าง แต่นางก็เป็นสตรีที่นิสัยดี และไม่มีความคิดเบื้องลึกเบื้องหลัง ซึ่งนั่นทำให้เขาพึงพอใจเป็นอย่างมาก อีกแล้ว เจ้าช่วยอย่ามองข้าด้วยแววตาประหลาดเช่นนั้นได้หรือไม่เฉินซวงซวงกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ หลิงฮั่นปรบมือและกล่าว ตกลง ตกลง แค่ข้าเลิกจ้องมองเจ้าก็พอสินะ หากหญิงสาวผู้นี้พบว่าเขาคือพ่อตาในอนาคตของนางแล้วก็ ไม่รู้ว่านางจะมีท่าทีเช่นไร แค่คิดก็ทำให้เขารู้สึกสนุกแล้ว